เราไม่จำเป็นต้องเป็นที่รักของใครๆทั้งโลกหรอก หรือยังคิดแบบนั้นอยู่
ไม่อะแค่อยาก
เออ
ใช้ชีวิตแบบมีความสุขในแต่ละวันไม่ต้องมีเพื่อนเยอะอย่างนี้ก็ได้ขอแค่เข้ากับคนอื่นได้
เออนั่นแหละ อันนั้นอ่ะก็ใช้ได้แล้ว
โอเคแล้ว
เอาเข้าจริงมนุษย์โลก คนทั่วไปเมื่ออายุมากขึ้นก็เพื่อนน้อยลงเรื่อยๆนะอันนี้เป็นธรรมชาตินะ และคนที่สนิทสนมที่สามารถคุยนู่นนี่นั่นได้เนี่ย เข้าใจและช่วยเหลือกันได้จริงๆแล้วเนี่ยก็อย่างเนี้ย สองคนสามคน มันไม่จริงหรอก อายุยิ่งเยอะแล้วเพื่อนเยอะขึ้นเนี่ยมันหายาก เพราะทุกคนก็ ความเป็นจริงก็คือทุกๆคนพอโตขึ้นอายุมากขึ้นเนี่ยมันมีภาระต้องดูแลมากขึ้น ใช่ไหมเขาต้องดูแลสามีดูแลภรรยาดูแลลูก มีเรื่องต้องทำอะไรเยอะแยะมากมาย มัน ภาระพวกเนี้ยต่างหากที่มันทำให้คนเราเนี่ย มีสังคมกันน้อยลงเรื่อยๆด้วยซ้ำไป โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ย ผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยพอ แต่งงานก็เลิกคบเพื่อน เยอะแยะไป ยิ่งมีลูกนี่ไม่ต้องคุยกับใครเลย นะดูลูกอย่างเดียว นั่นนะแล้วก็เหมือนกันผู้ชายบางคนก็ ยังคงไปสังสรรค์กับเพื่อนก็ไม่ได้แล้ว นะเมียเลี้ยงลูกอยู่บ้านผัวไปนั่งกินเหล้านอกบ้านมันก็ไม่เข้าเรื่อง นะเพราะฉะนั้นผู้ชายจำนวนหนึ่งก็ เลิก ออกไปพบปะสังสรรค์ แล้วก็คนเรานี่ถ้ายิ่งไม่มี ประสบการณ์ร่วมกันไม่มีผลประโยชน์ร่วมกันเนี่ย นานๆเขาก็ไม่รู้จะคุยอะไรกัน นั่นแหละ